สวัสดีครับผมบล้งนะครับ ก็วันนี้ อยู่บ้าน เปล่าๆไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ แม่ได้ฝากไว้ว่า เดี๋ยวเนี่ยให้ผม ไป พ่นยานะครับ บ้านที่ไร่นะ เพราะว่าที่ไร่ไม่ได้ไปมาประมาณ สองปีได้แล้วนะครับ บ้านน่าจะรกนะครับ แม่ก็เลยฝากไว้ว่า ถ้าว่างเนี่ยช่วยไป พ่นยารอบๆบ้านหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันว่า สองปีที่ไม่ได้ไปเนี่ยมันจะรกขนาดไหนนะ ก็เดี๋ยว เราไปดูกันเลย นี่ก็เป็นทางในหมู่บ้านนะครับ ระหว่างไปไร่ โอ้ทางตรงนี้เนี่ย เป็นหลุมลึกเลยนะครับ ซึ่งรถผมเนี่ยเป็นรถ สี่คูณสี่เหมือนกันนะครับ รถ สี่คูณสี่ เหมือนกันแต่ว่า ผมเอาไปโหลดมานะครับ ผมเอาไปโหลดมาก็เลยดูเตี้ยๆแล้วเวลาไปทางพวกนี้เนี่ยมันก็จะขุดๆช่วงล่างหน่อยนะครับ ต้องค่อยๆไปค่อยๆหยอดพวกหลุมนี้นะ โอ้ ขนาดค่อยๆหยอดยัง กระแทกช่วงล่างเลยครับ บุเป็นหลุมเป็นบ่อตลอดทางเลยนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็น ชาวบ้านกำลังขุดมัน ด้านบนนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไร่พริกชาวบ้านนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไร่แครอทนะครับ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปนู่นเลยนะครับไร่แครอท โอ้เยอะมาก แครอทหมดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยลึกมากนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นบ่อทรายนะครับ ต้องค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆหยอดไปนะครับอืม ตรงซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสะพานด้วย เดี๋ยวเราก็จะข้ามสะพานตัวนี้ไปนะครับ หลังจากที่เราข้ามสะพานตัวนั้นมาได้นะครับ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยจะเป็นสะพานใหญ่นะ ก็จะข้ามได้สบายสบาย อืม ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้วยเล็กๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสะพานอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งสะพานตัวนี้เนี่ยเป็นสะพานเล็กนะครับ พอดีกับล้อสี่ล้อไปแค่นั้นนะครับ มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นไร่มะระนะครับ ซึ่งเขาจะปลูกลูกมะระไว้เก็บขาย แต่ตายหมดแล้วนะครับ เขาไม่ได้ดูแลไม่ได้รดน้ำแล้ว น่าจะไม่เอาแล้วนะครับ ดูแล้วเขาน่าจะไม่ได้ดูแลแล้ว นี่ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับ ปลูกข้าวโพดแล้วก็จะปลูกผักไว้กินด้วยนะครับ เล็กๆน้อยๆ ปะปนกันไปตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงห้วยห้วยหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งผมไม่ได้กรอกน้ำมาพ่นยาเดี๋ยวผมก็คงต้องจอดตรงนี้เอาน้ำตรงนี้ไปพ่นยานะครับ อืม เหมือนน้ำมันไม่ลึกแล้วนะครับ ผมไม่ได้เอาอ่าอะไรมากรอกด้วย อืมก็จะเป็นห้วยไปนู่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอารถไปจอดด้านบนก่อนนะครับ ค่อยลงมาเอาน้ำ ก็ ไม่ได้เอาอะไรมาใส่นะครับ ซึ่งมีขวด น้ำอัดลมพอดีเลย ก็เดี๋ยวผมจะตัดเป็น อ่า เดี๋ยวผมจะตัดเป็น ถ้วยตักน้ำนะครับ อืม คิดว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ถ้าไม่พอเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาตักใหม่ ก็เดี๋ยวเรา ไปลุยกันเลย ก็ตอนนี้เนี่ยผมมาถึงไร่แล้วนะครับ อืม ก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้ผสมยายังไม่ได้อะไรเลยนะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆบ้านกันนะครับ ว่ารกหรือเปล่า ไป ไปกันเลย ดูเหมือนจะรกตั้งแต่ ทางเข้าไปเลย นี่ก็จะเป็นรอบๆบ้าน รกมากนะครับ โอ้ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมฉีดเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา จะขอผสมยาใส่ในถังนี้ก่อนนะครับ กลิ่นหอมเหมือนกันนะครับ แต่กินไม่ได้สีสันน่ากินแต่กินไม่ได้ ใส่ไปเลย เขย่าเขย่าหน่อย ให้ยามันเข้ากัน เขย่าจะไม่พอนะครับคนเลย ไปลุยกันเลย ไปเราไปลุยกันเลย หลังจากผสมยาเสร็จแล้วนะครับเต็มถังเลย ไปพร้อม เดี๋ยวเราจะเริ่มฉีดกันเลย ตอนนี้เนี่ยผมก็ฉีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวรอหลังจากนี้ถ้าผมว่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าหญ้าตายหรือไม่ตายนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆบ้านอีกทีหนึ่งนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้าง อืมซึ่งนี่ก็จะเป็นต้นอะโวคาโดนะครับ สามต้นเลยต้นเล็กก็สองต้นใหญ่ หลังบ้านต้นใหญ่ๆนู้นก็ใช่นะครับต้นนี้ก็ใช่ต้นนั้นก็ใช่นะครับอะโวคาโดหมดเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นี่ก็จะเป็นต้นไม้ไผ่ ซึ่งออกดอกหมดแล้ว คาดว่าออกดอกรอบรอบนี้เสร็จเนี่ยต้นนี้ก็จะตาย ตายหมดไม่เหลือเลยนะครับ อืม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นป่ากล้วย บ้านก็จะอยู่ตรงนี้ รกมาก ก็ประมาณนี้นะครับ ก็บรรยากาศรอบๆบ้านก็จะเป็น ภูเขาสลับซับซ้อน อืม บรรยากาศดีเลยทีเดียว ไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มาแล้ว สองปี ภูเขาลูกสูงๆเนี่ยสวยมาก ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเตรียมตัว กลับบ้านแล้วนะครับ ผมพาน้องสองตัวเล็กมาด้วย ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วด้วยออกมาสิบเอ็ดโมงไม่ได้กินข้าวเที่ยงมาก่อน อืมก็น้องก็เมื่อกี้บ่นไปแล้วรอบหนึ่งว่าหิวข้าวนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าว่างเนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศ แล้วก็มาดู หญ้าที่ผมฉีดนะครับว่าตายหรือไม่ตายนะครับ ยังไงก็ ติดตามชมต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ